ครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็ วันนี้ก็จะมาให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็น switching ของมินเวลนะครับ เป็นของมินเวล โวลต์15 โวลต์ 40 แอมป์นะครับ โวลต์15 โวลต์ 40 แอมป์อันนี้เป็นรุ่นที่โอ้โหขุดกรุเลยนะครับ เก่าเก็บเลยนะครับ ปีการผลิตก็คือปี 2011 นะครับ 2011 นะครับ อันนี้คือโวลต์ที่ปรับได้สูงสุดนะครับ เห็นไหมครับ ดูนะครับ โวลต์ที่ปรับได้สูงสุด นะฮะ โอ้ย เดี๋ยว นะครับ เนี่ยโวลต์ปรับสูงสุดนะครับ ได้ 17.63 17.63 โวลต์ต่ำสุดได้เท่าไหร่ เดี๋ยวดูโวลต์ต่ำสุดก่อนนะครับ ขอดูโวลต์ต่ำสุด โวลต์ต่ำสุดได้ โอ้โห ได้เยอะเลยครับ โวลต์ต่ำสุดได้ 11.64 เห็นไหมครับ 11.64 โอ้ นะ ตัวนี้ มันเป็น switching 15 โวลต์ไงครับ หายากมากนะครับ อย่างเงี้ยหายากมาก โดยเฉพาะเป็นของมินเวลด้วยนะครับ ถ้าหาก็โอ้โห ได้ก็ราคาหลายพัน แต่อันนี้มันเป็นของ มือสองเนาะ มันก็เก่าเก็บดึกดำบรรพ์แล้วนะ แต่ว่าก็โอ้โหประสิทธิภาพดีมากนะครับ วงจรนี่แน่นหนามากเลย นะครับ วงจรนี่แน่นตึ๊บ นะครับ ระบบ protect ทุกอย่างครบสมบูรณ์แบบนะครับ โอเคเลย เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดมันนะครับ แล้วก็จะลองหาวิธีลงกล่องดูนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะยาวไปหน่อยหนึ่งนะครับมาตัวมันยาวไปหน่อยหนึ่ง ตัวมันยาวไปหน่อยหนึ่งคืออันนี้เป็นของลุงกำธรนะครับ แกส่งมาให้ เพราะแกต้องการให้ผมประกอบเครื่องให้แกนะครับ แล้วก็ผมก็พยายามที่จะวางแผนนะครับ ว่าเราจะเอาลงเคสได้ยังไงนะครับ เอาลงเคสได้ยังไง เดี๋ยว ผมทำความสะอาดเดี๋ยวมาว่ากัน นี่ก็ เป็น switching ที่ผมเอาไปทำความสะอาดแล้วนะครับเนี่ยนะครับเป็น switching 15 โวลต์ ผมเอาไปทำความสะอาดแล้วตอนนี้ผมก็เอามาวางแผนนะครับในการประกอบนะครับ ประกอบ เป็นเครื่องสลายฟันเฟสเนาะอันนี้ก็เป็น ดูนะครับ อันนี้เป็น switching ของคุณพี่กำธรเนาะแกส่งมาให้เนาะแล้วก็ อันนี้ผมก็ได้เอามาลงอุปกรณ์เอามาลงในกล่องเนาะ ถ้าผมไม่แยกออกจาก กล่องมันนะผมก็เอาไม่สามารถที่จะเอาตัวมันลงเข้าไปอยู่ข้างในนี้ได้นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเคสมันใหญ่ไงนะครับ ถ้าผมไม่เอาออกนะครับถ้าไม่เอาออกจากกล่อง ผมก็เอาใส่ นะครับ ในเคสที่ผมวางแผนไว้ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น ก็ หลักๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวชั้นนะครับ ชั้นวัดแอมป์นะ อันนี้ผมก็ซื้อเพิ่ม เอามาใส่ให้แกนะครับ เพราะว่า ของแกก็มีแต่จอเนาะคราวนี้ไอตัว ชั้นน่ะของแกก็เป็น ขนาด 100 แอมป์ คือผมไม่ต้องการขนาด 100 แอมป์ผมต้องการขนาด 50 แอมป์นะครับที่จะเอามาใส่ ลงเคสนี้ได้นะครับ ถ้าไม่งั้นปุ๊บมันก็จะเก็บอุปกรณ์ ไว้ไม่ได้ทั้งหมด ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น buck converter นะครับเป็น buck converter เพราะว่าผมเอาไฟจากตัว switching ตัวนี้นะครับ มาเข้า buck นะครับ เพื่อ ปรับโวลต์ให้ได้อยู่ที่ 12 โวลต์เพื่อจะมาเลี้ยงพวกวงจร on off วงจรรีเลย์นะครับ พวกหน้าจอต่างๆ ที่มันต้องการแรงดันอยู่ที่ 12 ตัวนี้ผมใช้เป็น buck นะครับ ผมไม่ใช้เป็นตัวอะแดปเตอร์เป็นตัว switching 12 เพราะว่าเนื่องจากว่า พื้นที่มันไม่พอที่จะให้ผมวางได้นะครับ ผมก็เลยต้องมาใช้ buck นะครับ ตัวนี้ผมใช้ buck ได้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าไอ้ switching ตัวเนี้ยมันกระแสมันสูงอยู่แล้วเนาะคือกระแสมัน 40 แอมป์นะครับ 40 แอมป์คราวนี้ผมจะมาคุม limit ให้มันจ่าย load ออกไปแค่ 30 เท่านั้นเองนะครับที่เหลือนะที่เหลือก็ให้มันเอามาเลี้ยงวงจร เพราะว่า switching ตัวนี้มันกำลังมันสูงอยู่แล้วนะครับซึ่งหายากอยู่แล้วครับตัว switching 15 โวลต์ตัวนี้ก็จะมีอยู่เพียงแค่เครื่องเดียวนะครับ ท่านใดก็ไม่ต้องมาสั่งผมประกอบนะไอ้สำหรับรุ่นนี้เพราะว่าผมไม่มีปัญญาที่จะไปซื้อ ไอ้ switching ตัวนี้มาได้นะครับ เพราะว่า switching ตัวนี้ราคามันแพงมากนะครับ ราคามันสูงมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นขนาด switching 15 โวลต์เนาะ 15 โวลต์40 แอมป์นู่นนะครับ ถ้าผมไป test ดูแล้วของใหม่นะตกประมาณ หมื่นกว่าบาท เฉพาะตัว switching นะครับ ผมไป test ดูแล้วนะครับ แล้วก็หายากด้วยไม่ใช่ว่าหาง่ายๆไอ้พวก switching 15 โวลต์แต่ถ้าว่าท่านใดต้องการจะให้ผมประกอบให้นะก็ไปหามาแล้วกันนะครับ ไปหา switching มาเดี๋ยวผมลองเปิดดูนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้โมไปนิดหน่อยนะครับ โมโวลต์ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ นะครับ ปรับโวลต์นะครับ ปรับตอนนี้ปรับต่ำสุดได้ 11.8 แล้วนะครับตอน แรกมันจะได้ 11 กว่านะครับ ต่ำกว่านี้นะครับ แล้วก็สูงสุดมันได้แค่ 17 17.4 โวลต์ ตอนนี้ผม ปรับไปนะครับ ผมโมไปให้มันได้ 18.5 นะครับ ให้ได้ 18.5 นะครับฮะ ปรับ volume นะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูเรื่อง buck นะครับ ไฟจาก buck นะอ้าวนี่ on นะครับผม on เครื่อง ผม on ผมมีสวิตช์ on อยู่บนนี้นะครับ นี่นะครับ ผมมีสวิตช์ on นะครับ โอเค ตอนนี้ผม on เครื่องแล้ว เดี๋ยวเราลองมาวัดดูว่าไฟที่ออกจาก buck มันจะได้สักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมหาวิธีวางตะแคงตะแคงก่อน โวลต์นะครับ ผมปรับไปสูงสุดที่อยู่ที่ 18.5 นะครับ 18.5 นี่นะครับโวลต์ขาเข้ามาอยู่ที่ 18.5 นะครับ เดี๋ยวดู test มองเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวเนาะแทงเขายากเหลือเกิน นะครับ มองเห็นไหม นะครับ โอ้โหแทงยากแทงยาก อ่ะ แทงใหม่หาวิธี นะครับมันหามุมเข้าไปแทงยากเพราะว่ามิเตอร์มัน นะครับมิเตอร์มันไม่ได้ มิเตอร์มันใหญ่ อึ๊บ เอามาครับพอท่านมองเห็นนะครับ 18.5 นะครับโวลต์ที่เข้ามาที่ buck converter นะครับเห็นไหมครับ 18.5 นะครับเดี๋ยวผมปรับ hold ก่อน 18.5 ผมล็อกไว้ก่อนล็อก hold โอ้เดี๋ยวนะครับมันยากหน่อยนึง เห็นไหมครับ ได้ 18.5 ตรงพวกมันวัดยากเนาะนะครับ โอเคคราวนี้เรามาดูโวลต์ออกเลยดีกว่านะครับมาโวลต์ออกมาอยู่ตรงนี้ใกล้ๆนะครับโวลต์ออกมาอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ โวลต์ออกมาอยู่ที่ 12.40 ใช่ไหมครับ12.04 นะฮะ 12.04 นะครับ 12.04 ไม่ว่าเราจะปรับโวลต์นะครับโวลต์เรา จะปรับเป็น15 โวลต์ 14 โวลต์นะครับแต่โวลต์ที่มันออกมาจากไอ้ buck converter นะครับมันก็จะออกมาอยู่แค่ 12.04 เท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นวิธีการนำเอา ไอ้ตัวโมดูลของ buck converter มาใช้นะครับ buck converter ตัวนี้มันก็ จ่ายโหลดได้อยู่ 15 แอมป์นะครับ ผมก็เอาเผื่อทำอะไรผมก็ทำเว่อร์ๆว่าเผื่อมันจะได้ไม่ร้อนนะครับไอ้ส่วน VR นะครับตัวนี้ตัวบนนะครับเป็น VR ปรับโวลต์นะครับส่วนตัวนี้เป็น VR ปรับแอมป์นะครับเราสามารถที่เราจะ กำหนดแอมป์ ได้นะครับแต่ตัวนี้ผมก็ปรับให้มันจ่ายแอมป์สูงสุดไปเลยนะครับแต่โวลต์ตัวนี้ถ้าเราจะตั้งค่าโวลต์นะครับเรามาปรับตัวนี้นะครับว่าเราจะให้โวลต์ output ออกไปอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เราก็มาสามารถปรับโวลต์ output ออกได้นะครับ12.04 นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบ ลงฝานะครับเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่งตอนสำเร็จแล้วนะครับว่าหน้าตามันจะเป็นแบบไหนเนาะ ดูนะครับ ให้ดูภายในกันชัดๆว่ามันประกอบ ลืมบอกไปตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดภาคนะครับ ภาคกำลังนะครับเป็นภาคชุด PWM นะครับขยายสัญญาณ PWM นะครับตัวนี้ก็จะเป็น MOSFET นะครับ MOSFET number HY นะครับ5812ตัวนี้จะจ่ายกระแสได้สูงครับตัวนี้จะจ่ายกระแสได้ประมาณ300นะครับ นะครับจ่ายกระแสได้300แอมป์นะครับ ทนโวลต์ได้อยู่ที่125มั้งครับประมาณนั้นแหละนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว ไดโอดบายพาสนะครับก็ใส่ไป2ตัวนะครับอันนี้ก็เป็น heat sink นะครับพอดี ตัวนี้นะครับผมก็เลยต้องออกแบบให้มัน balance กันกับชุดของไอ้ภาค power นะครับภาคไอ้ power supply นะครับ switching เพราะ switching มันเป็น switching 40 แอมป์เพราะฉะนั้นผมก็ เลยทำแบบกึ่งชุดใหญ่นะครับที่ จ่ายกระแสออกไปหนักๆนะครับเผื่อท่านจะเอาไป ทำแบตทีละ2ลูกท่านก็สามารถทำได้ นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบ ฝา ครับ พอทดลองเท่านั้นแหละเนาะไอ ตัว โวลต์แอมป์ดิจิตอลนะครับโวลต์แอมป์ดิจิตอลคือว่ามันมีหลายรุ่นนะครับ พอดีของคุณลุงกำธรที่แกให้มาเนี่ยนะ มันเป็นของ 100 แอมป์นะครับมันก็สำหรับ shunt 100 แอมป์แต่คราวนี้ผมเนี่ยนะ คือไอ้ shunt 100 แอมป์เนี่ยคือว่ามันจะใส่ลงเครื่องไม่ได้เห็นไหมครับเนี่ย shunt 100 แอมป์เนี่ยตัวเนี้ย ที่คุณลุงแก ให้มาน่ะคือ มันใส่ลงเครื่องไม่ได้คราวนี้พอมันใส่ลงเครื่องไม่ได้ผมก็เลยต้องเอา shunt 50 แอมป์มาใส่ shunt 50 แอมป์มาใส่แต่ว่าก็ใช้จอเดิมตัวเดิมของแกแต่คราวนี้ปุ๊บมัน คือมันอ่านค่าได้มันอ่านค่าได้ไม่ตรงครับมันค่ามันผิดเพี้ยนไปครึ่งหนึ่งค่ามันผิดเพี้ยนไปครึ่งหนึ่งผมก็เลยต้องไปเอา เปลี่ยนตัว ครับ ตัวนี้ใหม่นะครับเขาเรียกว่าตัวจอดิจิตอลใหม่ที่มันตรงรุ่นนะครับที่มันตรงรุ่นสำหรับรุ่น ชั้น 50 แอมป์นะสำหรับ ชั้นรุ่น 50 แอมป์เดี๋ยวผมก็จะใส่กลับคืนละคันนี้นะครับโอเคเนี่ยโอ้ <laughs> คิดว่ามันจะเสร็จมันก็ไม่เสร็จครับมันเราได้มาแก้ไขอีกโอเคนะครับเดี๋ยว ใส่เสร็จเดี๋ยวทดลองประกอบจะได้ทดลองเครื่องดู ก็เป็นรีวิวนะครับอันนี้หลังจากที่เราประกอบเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นของ คุณลุงกำธรนะครับซึ่งรายการ บางอย่างนะครับท่านก็ได้ส่งอุปกรณ์มาให้นะครับ ก็จะมีหลักๆเลยก็คือมีพวก switching มีจอมีรีเลย์อะไรนะนอกนั้นผมก็ซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นกล่องเป็นอันนู้นเป็นอันนี้หลายอย่างก็หลายรายการอยู่นะครับที่ผมต้องซื้อเพิ่มเติมแต่หลักๆเลยที่แกส่งมาก็คือเป็น switching นะครับอันนี้ก็ประกอบให้แกเสร็จแล้วอันนี้จะดูนะครับว่าเป็น จอวัดโวลต์วัดแอมป์ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ เพราะว่าคือเอา ของที่แกมีอยู่นะครับ ของที่แกมีอยู่แล้วก็จะมี ตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้ประกอบให้แกนะครับ ของบางสิ่งบางอย่างนะครับ ที่ผมสามารถจะเอามาลงในกล่องนี้ได้นะครับนะไม่ คือผมต้องคำนึงถึงครับเรื่องการจัดวางนะครับ จัดวางภายในว่ามันอะไรมันจะใส่ได้ด้วยนะครับ อะไรมันจะใส่ได้ด้วย เพราะว่าพื้นที่มันจำกัดเนาะ นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นรีวิวให้ดูนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่นะครับ ผมสั่ง clamp amp นะครับ clamp แอมมิเตอร์ไปนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ เขาส่งมานะครับ คือหลอดไฟเห็นไหมครับ คือหลอดไฟ อันนี้ก็เป็น อุทาหรณ์นะครับ อย่าเห็นแก่ของถูกนะครับ เห็นราคา 287 บาท มันเป็น clamp แอม มิเตอร์นะครับ อย่างดี ผมเห็นเอ๊ะราคานี้ก็ลองสั่งไปดูแต่ที่ไหนได้ ส่งอะไรมาให้ผมก็ไม่รู้กะโหลกกะลาเดี๋ยวผมก็จะทำเรื่องคืน โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นการจบนะครับสำหรับการ ประกอบเครื่องตัวนี้นะครับ เพื่อเป็นทักษะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าอุปกรณ์อะไรที่เราสามารถจัดใส่ได้ด้วยนะครับ อันนี้ผมก็จะนึกถึงเรื่องการวางตำแหน่งให้มากที่สุดนะครับการจัดอุปกรณ์ให้มาลงตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่มันเป็นพอทักษะที่เพื่อนๆจะนำไปประกอบนำไปประยุกต์ใช้ได้ก็ลองดูลองมองดูแล้วกันนะครับ ว่าอะไรที่มันจะใส่ได้ด้วยเนาะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะต้องทำออเดอร์ของเจ้าอื่นอีกต่อไปนะครับ ก็จะเป็นพวกรุ่น home เนี่ยนะครับตอนนี้ก็ออเดอร์ที่ยังจะต้องทำจัดการอีกก็ประมาณ 2-3 เครื่องนะครับ อ่ะถ้าว่าเพื่อนๆคนไหน ประกอบไม่เป็นนะครับ ถ้าต้องการจะให้ประกอบให้ก็ลองติดต่อเข้ามานะครับ แล้วก็คลิปทุกคลิปนะครับ ก็เป็นสาระดีๆ ให้สำหรับเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการสอนเรื่องการฟื้นฟูแบตก็ดี สอนทำเครื่อง ก็ดีนะครับ ท่าน ต้องการจะมีความรู้นะครับท่านก็ลองไปเปิดดูย้อนหลังมานะครับ หาประสบการณ์นะครับในช่องของ YouTube ช่องของอาฟู่ ร้อยแปดพันก้าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผลงานดีๆที่ออกมาก็เป็นประโยชน์สำหรับตัวท่าน โอเคครับ คลิปนี้สวัสดีครับ